สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เพิ่นเฮงกสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ผมมาตามแนวทางของ หลวงตาจ้อยนะครับ หลวงตาจ้อยในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ที่ผ่านมา เพิ่นให้ความฝันมานะครับ เพิ่นฝันว่า มีแม่ออกนะครับ แม่ออกนี่ แกงปลารดมาให้เพิ่นฉันนะครับ ต้มปลารดนะครับ ต้มปลารดมาให้เพิ่นฉัน ให้เพิ่นฉัน เพิ่นก็ฉัน ฉันจนอิ่มจนแซ่บคักว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ เพิ่นก็เลยตีไว้นะครับ นี่เพิ่นตีไว้ เพิ่นตีแม่ออกนี่เป็น 4 ตีปลารดเป็น 1 เพิ่นตีโตเพิ่นเองเป็น 9 นะครับ เป็น 419 แล้วก็ 415 เพิ่นตีเพิ่นว่าเป็นผู้ชายก็สิ 5 นำตี้ว่าซั่นเพิ่นตีไว้นะครับ ส่วนคืนที่สองนี่เพิ่นก็ฝัน แต่ว่ามันบ่เข้านะครับ มันเข้า ฝันที่แรกนี่นะครับ เข้า 419 นะครับ เพียงว่า 419 มันออก 91 ครับ ออกตัวกลับนะครับ ออกตัวกลับ ออกล่าง ตัวกลับล่าง นะครับ 9119 นะครับ ความฝันของเพิ่นน่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ฉัน ต้มปลารดแม่ออก เอามาให้เพิ่นนะครับ แม่ออกเอามาถวายเพิ่น ครับ ก็ปรากฏว่าเข้า 91 นะครับ 1991 นี่นะครับ งวดนี้นะครับ งวดวันที่ 16 นะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับ เพิ่นก็ฝันแล้วนะครับ เพิ่นฝัน เพิ่นบ่ได้ฝันนะครับ เพิ่นให้แนวทาง สูตรมาก่อนนะครับ เพิ่นให้สูตรมาก่อน เพิ่นให้แนวทางสูตรมาก่อน แต่ว่าแนวทางสูตรของเพิ่นนี่ก็ พี่น้องก็คงสิเคยตามเนาะครับเนาะ พี่น้องท่านผู้ชมก็คงสิเคยตาม เพราะว่าก็ บางงวดก็เข้า บางงวดก็บ่เข้านะครับเด้อ บางงวดก็เข้า บางงวดก็บ่เข้า เดี๋ยวลองมาฟังนะครับ พี่น้อง FC ลองมาฟังเบิ่งนะครับว่า เพิ่นเว้าว่าจั่งใดนะครับ แล้วก็มาชมเบิ่งว่า ตัวเลขที่เพิ่นให้นะครับ แนวทางที่เพิ่นให้นี่จะเป็น แนวทางแบบใด พี่น้องท่านผู้ชมก็เข้ามาติดตามรับชมเบิ่งนะครับ ให้พี่น้องท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เพราะว่าแนวทางก็คือแนวทางนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนมาตัวไหน หลวงตาก็ให้มา เพราะว่าอยาก เป็นสะพานบุญให้นะครับ ท่าน พี่น้องก็วิเคราะห์เบิ่งนะครับ เพิ่นให้มาเพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องอิหยังนะครับ เอาไปเบิ่งนำกันนะครับ ไปฟังเบิ่งนำกัน ไปชมเบิ่งนำกันว่างวดนี้เพิ่นให้มาแบบใด ให้ตัวใดครับ ครับนี่ก็ คือแนวทางที่เพิ่นให้มาเอาคือมืดแท้หมุนกลับทางนี้เนาะครับเนาะ นี่แนวทางที่เพิ่นให้มานะครับ หลวงตาจอยงวดวันที่16กรกฎาคมนะครับนี่งวดวันที่16กรกฎาคม เพิ่นให้มานี่เลขปักหลักเพิ่นให้มา5 6 7นะครับบนเพิ่นว่านะครับ5 6 7บน ขอย้ำว่าเป็นแนวทางนะครับเป็นการนำเสนอแนวทางนะครับให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ส่วนจับคู่นะครับจับคู่นี่เพิ่นให้แบบนี้นะครับ เพิ่นให้57 5 57นี่คือตัวเน้นนะครับแล้วก็65 67ตัวรอง กัน61และก็70นะครับ นี่เพิ่นให้แบบนี้นะครับให้ไว้แบบนี้ ส่วนล่างนะครับ ล่างนี่เพิ่นให้ เลขหลักนี่มี3ตัวนะครับ มี3มี2มี1นะครับ เน้นที่1นะครับ มี10 12 13เพิ่นว่าให้ไปกลับเด้อครับเด้อ10ก็เป็น01 12ก็เป็น21 13ก็เป็น31นะครับ แต่ว่าพอเฮงว่า ไปกลับไว้หมดนั่นแหละดีที่สุดนะครับ เพราะว่าแนวทางเขาก็บ่ฮู้ว่ามันจะออกตัวใดมาตัวใดนะครับ ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ นะครับภาพบรรยากาศ ข้างนอกนี่มื้อนี้ฝนตกคือกันนะครับตกแต่4 ทุ่ม จนว่าฮอด9 โมง ก็ยังเปลี่ยนปล่อยๆอยู่นะครับแต่ว่าก็น้ำไหลผ่านทงไฮ่ทงนามาเนี่ย นะครับ ขนาดไฮ่มันนี่ครับเนี่ยเพิ่นกู้มันออก อยู่ข้างร้านพ่อเฮงเนี่ย ฝนดีนะครับฝนดีปีนี้ ฝนดีครับ อ้าว ก็ให้เบิ่งทั้งภาพบรรยากาศให้เบิ่งทั้งแนวทางนะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็นำเสนอของหลวงตาจ้อยนะครับพ่อเฮงนำเสนอของหลวงตาจ้อย ข้อมูลของเพิ่น ก็ตามที่พ่อเฮงให้ พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งนั่นแหละนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับก็คือแบบนี้นี่ ข้อมูลงวดที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าเขาตกกลับก็ว่าได้นะครับ419นี่เขา91เนาะครับเนาะ1991เป็นความฝันนะครับเป็นความฝันของเพิ่น เพิ่นฝันว่ามี แม่ออก ต้มปลารสมาให้เพิ่นกินถ้วยหนึ่งเพิ่นกินจนเบิดเพิ่นว่า สั่นจนเบิด เพิ่นก็เลยตี419 914เพิ่นก็ว่าหมุนเอาว่าซั่น ตัดเอา ก็เป็นแนวทางนะครับ ความฝันของเพิ่น เป็นแนวทางนะครับ ก็เป็นข้อมูล ให้กับพี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันไปนะครับ หลวงตาจ่อยนะครับ แต่ว่าในช่อง ใหญ่นะครับ ช่องหลักพ่อเฮงก็บ่ได้นำเสนอของเพิ่นดอกว่าของเพิ่นเข้าสองโตนะครับพ่อเฮงสิเอาตั้งแต่เขาจะๆเลยนะครับ เอาเขาจะๆเลยคือหลวงปู่ปราสาทคืออย่างดาวพระเสาร์จังซี่นะครับ เข้า246ไปจังซี่ตรงๆไปเลยจังซั่นนะครับ แต่ว่าของ หลวงตาเพิ่นก็เข้าคือกันนะครับ แต่เข้าบ่เต็ม3ตัว เข้าโตกลับ เข้าความฝันนะครับ คลิปต่อไปพ่อเฮงก็สิตัดให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นกันนะครับ งวดนี้เพิ่นให้แบบนี้นะครับเด้อ งวดนี้เพิ่นให้แบบนี้ เพิ่นให้57บนนี่เป็นตัวเน้นเลยนะครับ ล่างก็เป็น10นะครับ กลับเอาเด้อครับเด้อไปกลับเอานะครับ พ่อเฮงบ่อยากเขียนลงหลายกันเขียนลงหลายพี่น้องสิตาลายนะครับ เอาก็ให้โชคๆกันมานะครับ กับแนวทางของหลวงตาจ่อยนะครับ เพิ่นให้ไว้ แล้วจังมาตามความฝันของเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับเพิ่นเป็นคนฝันแม่นอยู่คือกันนะครับ เดี๋ยวจังมาตามความฝันของเพิ่นเนาะครับเนาะขอให้พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงเด้อนะครับ ให้โชคๆมันๆให้ร่ำๆรวยๆ ให้ถูกหวยนำกันเบิดสุขุสุขคนนะครับ ในงวดนี้ ขอให้สุขีสุขขังสตังล้นทงล้นไทยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนะครับ จังมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ